สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมา สุ่มหานะครับเอลโลนี่เนาะแต่อย่างที่เห็นนะครับเพชรผมไม่มีนะครับผมเลยจะเข้าไปที่ร้านค้านะครับแต่อันที่จริงนะครับคลิปนี้ถูกอัดไปแล้วเนาะแต่ลืมเปิดใหม่นะครับก็ตอนนี้นะครับเราขาย อยู่แค่2ใบนะครับโบเพราะว่าเราเอาโบ2ใบนั้นไปแลกวิวัฒนาการมา1ใบแล้วนะครับ เราก็เลยต้องมาหาเพิ่มเนาะ เราจะไปเปิดกันนะครับอันนี้จะเป็นอันที่2แล้วนะครับชุดที่2แล้วเนาะชุดที่1อ่ะ ผมเปิดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นขั้นที่2นะครับจะเป็นกล่อง500เพชรนะครับ ขั้นแรกนะครับเหมือนจะเป็น เป็นกล่องแบบนี้แหละจะเป็นกล่องบวก15นะครับกับ100,000ทองเนาะ นี่นะครับกล่องที่ได้มานะครับอันนี้เป็นกล่องบวก15เนาะ ก็อย่าเลือกผิดนะครับเลือกเป็นแพ็กการ์ดบวก15เนาะ ดูซิว่า เราจะได้โบสักกี่ใบนะครับ อยากให้ได้เยอะๆอ่ะ มันต้องเยอะมันแหละใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันเนาะ เลื่อนลงไปครับ อันนี้จะพากเหมือนกับตอนที่ทำจริงๆอ่ะเนี่ย เราขอเปิด แพ็ค10ก่อนนะ ขอโบเยอะๆเอาโบมาไหมโบโอ้ยโบมา2อันอ่ะอะไรอ่ะ โหโบมันน้อยมากเลยนะโห ก่อนต่อมาครับ ขอโบเยอะๆโบเอ้ยโบโอ้โหโบมา2อันครับ โบมา4อัน เฮ้ยจริงดิอันนี้70กี่บาท75กว่าบาทด้วยนะระบบ Android แพงมากครับ เพราะว่าใน iOS เนี่ยมันซื้อไม่ได้เนาะ โอเคพูดเงียบๆไว้ โบเราไม่พอด้วยสิเนี่ย ยังไงวันนี้ก็ต้องปิดคลิปนี้ก็ต้องปิดนะครับ เราเดี๋ยว เราไป ขายการ์ดไหมเอ้ย นี่นะรับทองมาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อแพ็คแปลกแสงอ่ะ ตอนนี้ขายแค่ใบเดียวเนาะมันต้องปิด อย่างไรมันก็ต้องปิด เดี๋ยวเรามาซื้อแพ็คนี้ครับแพ็คแปลกแสงแพ็คนี้เนาะ มันยังซื้อได้อีก2ครั้งนะครับ2ครั้งเนี้ย เราว่าเราปิดละ นะครับ เราว่า2แพ็คเนี้ยอย่างไรแล้วก็ต้องปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เปิดกันนะครับ ไม่ใช่สิ ขายการ์ดนะครับ เราต้องขายการ์ดก่อนเนาะ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อเนาะ ต้องขายการ์ดกินนะครับ มีการ์ดเยอะก็ดีนะครับ เอาไปขาย ขายไปให้มันครบ800,000นะ ถ้าในเซิร์ฟเนี้ยมีโหมด survival ด้วยนะครับ จะดีมากเลยเนาะ จะได้หาทองได้เยอะๆ แต่มันไม่มีไง เขาเอาออกไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อกันเลยนะ 800,000 ทองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ แพงมากเลยล่ะ ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่ใบจากแพ็คนี้ นะครับ มันอยู่ตรงไหนนี่อ่ะ เลื่อนลงไปให้สุดนะครับเจอแล้วนะครับ เปิด จะเอโบแดงมา1ใบนะครับ มาแล้ว1ใบเนาะ ขออีกสักใบหนึ่งอ่ะ สักใบหนึ่ง วิไม่มาเลยโหแปลกแสงหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ ก็ต่อมาเนาะเดี๋ยวเราจะไปขายการ์ดกันต่อนะครับ ได้5ใบแล้วเนาะ ถ้าอีกใบหนึ่งถ้ามันคูณ2เนี่ยเราจะปิดเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องปิดให้ได้ในคลิปเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องหาวิธีอื่นต่อไปนะครับ เพราะอย่างไรเราก็ต้องปิด ในสมองเรามีแค่คำเดียวคือต้องปิดนะครับ แค่นี้ เพราะว่าเราลงทุนไปแล้วเนาะ ครบ800,000ไปครับ ได้เวลา เนี่ยลูกอมดาวเราก็ไม่มีนะ ลูกอมดาวเรามาซื้อ หมดแล้วนะ โอเครับมา ก็หมดแล้วเนาะในร้านค้านั้น ปิดแพ็กเกจไปหมดแล้วนะ ก็เลื่อนลงไปครับ นี่เนาะ ขอเปิดแพ็ค30 ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขายไป100ใบ เปิดครับ มาสักใบไหมโบแดง โบแดง โบแดงไปไหนหมด โบแดงมา1ครับ โชคดีไป ถ้าโบแดงมา1แบบนี้ ถ้ามันคูณ2เนี่ยเราปิดเลย โบแดงไหม เฮ้ยไม่แดงอ่ะ ก็ได้ทองมาเนาะ ได้การ์ด X ก็ถือว่าได้ทองนะ เพราะเราจะไปขายเนาะ ก็เราจะมาทำวิวัฒนาการหรือว่า evolution กันนะครับ หาเขาไปเลย ต้องคูณ2นะบอกให้ จะคูณไหมตาเอ๋ไม่มีทองนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปขายอีกใช่ไหม น่าจะใช่ ขายไปครับ พอไหมนะพออยู่เนาะ พอ แต่มันก็มีข้อดีอยู่นะ เราไม่ต้องไปอัพการ์ดอีกรอบนึงนะ อย่างสมัยก่อนเนี่ย เราต้องไปอัพ 30 อีกรอบนึงเนาะ โอเคนะ ได้มาแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็ปิดนะครับ คูณ 2 เป็นที่เรียบร้อย เราจะเข้าไปดูกันนะ ได้มาแล้วครับ 1 ใบ ก็ต้องใช้ทองอีก นั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปทำ ที่ถูกปกกัน นะครับ เห็นไหมเราได้การ์ดวิวัฒนาการมาใบหนึ่งแล้วเนาะ เพราะเราแลกมาเนาะ ทองไม่มีนะครับ ก็ ไม่มีทองอ่ะ <laughs> โอเค เราต้องย้อนกลับไป กดตรงนี้เลยก็ได้ เอาขายซะ ขายเร็วๆเข้านะครับ ขายครบแล้ว แต่ว่าเหมือนตังจะยังไม่พอนะ มันกี่แสงนะ 1 แสงเหรอ ใช่ไหม 1 แสงครับ เป็นการ์ดที่ถูกปกเรียบร้อย นั่นแหละครับ มาแล้วนะครับ การ์ดที่ถูกปก ขั้นต่อไปก็คือวิวัฒนาการนะครับ เราได้มา1ใบแล้วเนาะ แต่ก็ ไม่มีทอง เหมือนเดิมนะครับ ขายการ์ดเก่ง <laughs> อะไรจะขนาดนั้น ขายตลอด มีนากับยอนฮีเนี่ย คนจะไม่ได้ทำเป็นที่ถูกปลุกอ่ะ มัน 5% อ่ะ เรา ว่าถ้าจะทำจริงๆนะ เป็นร้อยล้านทองน่าจะ ถึง นะครับ โอเคนะครับ ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มูลค่า การปิดเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 10,000 กว่าๆเนาะ เพราะว่าก็คลิกไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกอมดาวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเพชรถึง 1,000 เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็มาสุ่มตลอดเลยเนาะ ผมไม่ได้สุ่มทีเดียวไง ก็เลยไม่รู้ว่าปิดเท่าไหร่นะ แต่ประมาณ10,000 กว่านะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ใครที่กดติดตามแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะที่กดติดตามให้ผมนะครับ แล้วก็ มาเจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเราจะได้เจอกันอีก บ๊ายบายครับ